สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ที่ทุกคนรอคอยปู่ศูนย์ห้า นะครับงวดที่ผ่านมาครับบ่าวเฒ่าเดินทางมากราบสวัสดีปีใหม่ปู่นะเพราะว่าบ่ได้มาหาปู่โดนท่านผู้ชม อ่า นะมาหาปู่งวดที่ผ่านมามาโค้งสุดท้าย นะครับอ่าปู่ให้สองศูนย์ท่านผู้ชมสองศูนย์มาศูนย์สอง นะครับชุดสี่ตัววิน นะครับชุดสี่ตัววินถ้าเขาจับเอานะครับกับมาศูนย์สองด้วยพี่น้องเด้อนะครับชุดที่ปูจับให้สองศูนย์มาศูนย์สอง นะครับปูว่าให้โชคปีใหม่นะครับก็ถือว่ามาศูนย์สองท่านผู้ชมถือว่าเข้า ศูนย์สอง สองศูนย์นะครับ เมื่อนี้ครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเดินทางมาหาปูได้อพี่น้องนะครับวันนี้นำน้ำมาจำนวนห้าสิบแพ็ค นะครับสาธุบุญกับเจ๊ใจได้พี่น้องเด้อนะครับเพิ่นก็ฝากมาถวายเป็นร้อยกว่าแพ็คอยู่พี่น้องบ่าวเฒ่าก็จะทยอยไปถวายแต่ละวัดมื้อนี้จะถวายปูสามสิบแพ็คท่านผู้ชมนะครับอีกยี่สิบแพ็คก็จะเดินทางไปถวายอีกทีนึง นะครับสาธุบุญเด้อกับเจใจเด้อขอให้เจใจพร้อมครอบครัวนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยเงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำ นะครับอ่านะครับสาธุบุญกับเจใจ นะครับจะถวายปู สามสิบแพ็คพี่น้องมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็จะมาทำบุญน้ำปูน้ำ บรรยากาศบ้านเฮาเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องนะครับแดดนะครับอากาศร้อน นะครับท่านผู้ชมเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม อ่ะท่านผู้ชมยกน้ำแล้วนะครับ จำนวนสามสิบแพ็คท่านผู้ชมอ่าลงถวายปูสามสิบแพ็ค นะครับถวายน้ำปูก่อนนะครับผม ครับผม
อาเจริญพรจัน
ครับสาธุเด้อ
จ้า ลำดำรวยๆ
ครับเอาสาธุเด้อเจเด้อนะครับเงินทองหลั่งไหลมา
โศกมันมานเด้อเจ้เอ้ย
ครับเงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำ
ไหลกลับขึ้นไปหาเจ้พุ่นละ
นะครับธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
ใหญ่อดใจอยากคำว่าจนใหญ่มี
นะครับ ครับ กราบนมัสการครับปู
อาเจริญพ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ร
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านผู้ชมเดินทางมาหาปู่ศูนย์ห้า นะปู่ที่ทุกคนรอคอยบ่าวเฒ่ากระทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม
สาธุ
สาธุครับผม อ่ะ เอา
ที่ยี่สิบเจ็ดเจ
อ่ะ
เอารับพรแต่ก่อนบอก
มา เอารับพรก่อนปู
เอารับพรก่อนก็ได้เอา
เอายกมือรับพรเด้อครับผม
รับพรก่อนเอารับพรเด้อเจใจก็ได้
เอฟ ซี สุขุสุคนรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
อ้าวเจริญเจริญ
ครับยกมือสาธุบุญน้ำกันได้
ความ
เอฟ ซี เด้อสุขุสุคนนะครับให้ได้บุญกุศลหนุนนำน้ำกันน้ำชมสาธุบุญกับเจใจเด้อ นะครับธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองรวยแล้วให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำที่ได้ทำบุญนะเจเด้อนะครับเอางวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนี่ มากราบสวัสดีปีใหม่ปูว่าเอาบ่าวเฒ่าเอาโชคเอาเฮงไปเด้อปีใหม่ อ่านะครับคิดฮอดคิดถึงปูเพราะว่ามาหาปูอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยพอปูแล้วก็เลยเขามากราบสวัสดีปีใหม่ปู นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ชุดวิน นะครับ ผู้ใดมักหน่อยคู่นะครับเอาชุดวินปูเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับวินเอาแค่นี้นะครับ ถ้าจับก็ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามคือวินเอาในสี่ตัวแต่ว่าปูจับให้นี่ครับท่านผู้ชมสองศูนย์นะครับสองศูนย์ นะครับสองศูนย์อ่า
โอ้ตัวนี้ตัว
นะครับ อ่า เอา มาแล้วเนาะปูเนาะ
อ่ะ มาแล้วต่อ
ปูก็จะให้โชคคือเก่าแหละพี่น้อง
เหมือนเดิม
อ่า นะครับโชคเหมือนเดิม ปีนี้มีบุญเดือนสามเป็นบ่ปู
เดือนสี่บุญพระเวท
บุญเดือนสี่บุญพระเวทพี่น้อง
บุญ พระเวท
ครับ
เอาเหมือนเดิมนั่นละเอา
ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าอ่า ผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยชุดท่านผู้ชม นะครับเอาชุดสี่ตัววินหรือเอาสูตรสี่ทิศก็ได้ นะครับสูตรสี่ทิศกะ เกือบมานะครับสองแปด <laughs> กับหนึ่งเจ็ด ตาผู้ใดมักนะกะสี่ตัววิน
วันที่หนึ่งนี่เนาะ
ครับหนึ่งกุมภาพันธ์
หนึ่งกพ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
วันที่หนึ่งกพ หกเก้า
ครับ ปู่ศูนย์ห้าเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเรียกปูว่าปู่ที่ทุกคนรอคอยพี่น้องเพราะว่า โดนๆมาหาปู
มันออกยังกันเหรอแปดบอกคือเก้า
เก้าเจ็ดสองปู
เก้าเจ็ดสองที
ครับผม F
เก้า
เอฟ ซี ถามมาสามตัวแนมคืออะไรพี่น้อง
เจ็ดสอง
เป็นชุดสามตัวได้อพี่น้องได้อให้ เอฟ ซี เบิงนะครับแต่ว่าถามักขาชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับนี่สูตรสามตัวนี่พี่น้อง เป็นสูตรสามตัวแนมคือเฮาแนมเบิง ปูลงให้เบิงเลยพี่น้องแต่ว่าถามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สูตรสามตัว ก็เลยเอิ้นว่าสูตรสามตัวแนมพี่น้อง อ่า แนมก็คือเบิงเลยพี่น้อง
<laughs> อะไรคือแนมที
<laughs> สะ แนมก็คือเบิงลงให้เบิง นับถามมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวท่านผู้ชมเป็นชุดสามตัวแนม เพราะว่ามันก็จะเป็นหลายชุดแน่พี่น้อง อันนี้ลงให้เบิงให้เบิงให้เห็นพี่น้อง แปดหกศูนย์ปู ก็จะลงท้ายที่เก้าเจ็ดสองเหมือนเดิมพี่น้องอ่า นะครับ
ต่อไปก็สี่ทิศ
สี่ทิศกับปู โอ้มาถือเลขมักเท่าละ
<laughs> ตีตะเลงมากเบาเท่าเดี๋ยวเนาะว่าเดี๋ยวเนาะ
มักอยู่สองคูได้ในปูในสูตรสี่ทิศในปู
ชอบก็จัด
อ่าแต่ว่าไอ้เลขประจำนี่ก็คือมักคือหาเก้าเก้าหาเนี่ยพี่น้อง
อ่า อืม
สูตรสูตรสี่ทิศนี่มักเก้าหากับ สองหก
ชอบก็จัด เลขแนมคือเลขมันน่าจะมาว่าไว้อืม
สูตร น่าจะมาสามตัวนี่พี่น้องชุดสามตัวถ้าเฮามักนี่เพื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวเฮาก็ไปหาลอตเตอรี่พี่น้องหรือเบิ่งไว้
เลขแนม
เลขน่าจะมาเป็นชุดสามตัว นะครับอันนี้สูตรสี่ทิศสองหกเจ็ดสามแปดสี่ห้าเก้า บาทนี้สี่ตัววิน
สี่ตัววิน
อ่าปูก็ปูมีปูก็ลงให้หลายสูตรเนี่ยพี่น้อง
อันนี้สี่ตัว
อ่าสี่ตัว
หก เจ็ด แปด เก้า
อ่าอันนี้เขียนวินนำเนี่ยปูอ่าวินเอาพี่น้อง
อันนี้วิน
อ่า จับวินเอานะครับ
หรือประกบก็ได้
อ่าหรือประกบกันพี่น้อง หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสิไหมพี่น้อง
<laughs> อืม
อ่าหรือห้ามัก แปดเก้าหกเจ็ดก็ได้
อืม
อ่า
แนะนำเป็นหลัก
คือสี่ตัวนี้จับเอา
อืม จับสี่ตัว
จับคู่ปู
จับคู่
ครับ
จับคู่ มักหกดีงวด
จับเลยปู
มักหก
มักชุดใดก็จับเลยครับผม
เอาขีดก่อน ขีดเส้นก่อน เลข ที่น่าจะมาคือเลขแนม
ชุดจับคู่ปูกับจับแม่นอยู่ได้พี่น้องเด้อนะครับ งวดหนึ่งหกในกับเขามาปู
ศูนย์หกกับเขา
ศูนย์หกกับเขา
อืมศูนย์หกกับเขา
ศูนย์หกกับเขา หนึ่งหกเขาบ่ปู
เขา
เขาทั้งหนึ่งหกทั้งศูนย์หก
อืม
เอาพี่น้อง ปีใหม่ก็จะเดินดีละปูว่า
เขาอืม เดินอยู่กำลังเดิน
อ่า ให้ได้โชคนะปูนะ
ให้ได้โชคให้มานี่ไม่ออกญาติโยมได้กินได้ท่านนะ
ก็ดีพี่น้อง ครับเอาจับคู่ปู
จับคู่ โอ้หกนี่ไว้ซะก่อนเนาะ ชอบหก
ครับ
สี่หก กลับบ่สี่หก
ให้เพิ่นกลับเอาปูให้เพิ่นกลับเอาครับ
มานำกันได้นี่แนมเอาแนมเอานะที
อ่า
<laughs> อะไรคือแนมมันว่าอีกละ หกแปดหก เก้าหก
ติดหกเลยเนาะปู
คิดหกเลย
ครับปูเด่นหก
กับแปดนี่ละซุ่มนี่ละซุ่มนี้ก็ ศูนย์แปด เอาเยอะตัวกัน เอาคือเก้าห้อเนาะลงคือเก้าห้อเนาะ
ครับปู จับเลยปู
เอาเบิ้ลกันไว้กันนะสองสอง กันเบิ้ลไว้กัน นั้นมาแปลกงู แล้วก็มีแปดเจ็ด
ครับ
มีตัวไหนมีติดเจ็ด มีเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดแปด
ครับ
เก้า
โอ้ปูจับในชุดสี่ตัววินเล่นมาปู
ลักมันเด้
ครับผมอ่า
มันเด้
เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
อืม อ่า
ครับ
แต่ว่าหกมันมาเป็นตัวเด่นของ
หกนั่นจะประมาณงามบ่ปู
ใช่ล่ะ นี่บ่ ถ้าบ่เห็นหูบ่ได้เขียน
<laughs> ครับ
แปดหกนี่บ่หกศูนย์นี่บ่ แปดหกเนาะบ่ทันเดี๋ยวไป งามอยู่มันสิมา บ่ไปไกลกันนี่เลขอยู่ในอ้อมแอม อ้าว
ปูเด่นหกอ้าวปู
ตอนนี้ละ
สามตัวบัดนี้ปู
สามตัว สามตัวเอาเจ็ดห้าแปดน้ำกันมาน้ำกันอยู่นี่ ติดแปด แล้วก็หก สี่หก แล้วก็
ครับ
นี่บอก หนึ่งเก้าหก เอาตัวนี้ละ
เอาบาทนี้วงปู อ่า
มักกติมัก หกหกสอง
ครับ วงเลยปู
สองหกหกสองนี่ละครับเอา
ครับ
ครับ
สี่หกเลยบ่ปู
สี่หกอีกลูกหนึ่งเนาะ
ครับสองหกสี่หกตัวเน้นปูแค่นี้บ่ปู
เท่านี้ละ ใส่คาถาเข้าไปตัวไป
ครับปูเอาบาทนี้
ใส่คาถาเข้าไป รวยไม่เลิก ปีหกเก้าแล้วเด้อ อืมอย่าลืมได้ปีหกเก้า
หกเก้าเก้าหกเน้นบ่ปู
ว้าย มันก็ไม่แน่แล้วปีหกเก้าเก้าหก
เอานะครับท่านผู้ชมบาทนี่ นะครับ อ่ามารอบที่แล้วปูว่าให้โชคเบ้าเท่าปีใหม่เด้อ งวดนี้ก็ให้โชคอีกเนาะปูเนาะ อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปู่ที่ทุกคนรอคอยปู่ศูนย์ห้า นะครับวันนี้เดินทางมากอะมาทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชมนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า
เก้า
นะเป็นแนวทางพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หรือเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละพี่น้อง ชุดแนมชุดแนมคือชุด สาม ตัวน่าจะมาได้พี่น้องได้อถ้าผู้ใดมักนั่นนี่ก็หลายหลายชุดแน่นะครับถ้ามักชุดใดเขาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับแต่ว่าปูก็จับมาให้แค่นี้นะครับ อ่ะ
ชุดนี้แหละเป็นหลัก
สูตรสี่ทิศนะครับสองหกเจ็ดสามแปดสี่ห้าเก้า สี่ตัววินหกเจ็ดแปดเก้าจับเอาได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาสี่ตัววินก็มาศูนย์สอง นะปูจับให้กับสองหกสี่หกเก้าหกสองสอง เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหกศูนย์ นะเป็นชุดบนล่างพี่น้องเน้นคักๆสองหกกับสี่หกกับตัวด้วย นะครับชุดสามตัวเจ็ดห้าแปดหกสี่หกหนึ่งเก้าหก ปูเน้นคักๆคือหกสี่หก นะครับท่านผู้ชมอ่าหกสี่หกตัวเน้นสี่หกตัวเน้นสองหกตัวเน้น นะครับ เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหกศูนย์เก้าหกสองสองตัวร่องท่านผู้ชม นะครับ เจ็ดห้าแปดหนึ่งเก้าหกตัวร่องนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมกลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับบ่าวเท่ากับขอบบุญขอบคุณปูครับผม
เจริญพร
ครับสา
สุขมันมาน
ครับสาธุครับ
อืม
สาธุค่ะปู่
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขคนให้โชคให้มานสวัสดีครับ